โพกตัญญู
ใช่ครับผม
วันนี้มาลูกหลานมา
กางเกง
ครับ
แต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่มา ก็เลยจะให้ทำบุญให้
ฮะ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เลยใบโพเงินใบโพทอง
เออ อันนั้นเดาได้ไม่กี่ตัว
ครับ
เป็นโพกตัญญู
ใช่ครับผม
ให้ลูกหลานได้ได้อุ้มชูพ่อแม่ต่อไป
เสื้อผ้า
ใช่แล้วครับผม
เหมือนกับเขาบอกว่าพ่อคือร่มโพแม่คือร่ม
อืม
ร่มไฟ
ไทร ลูกหลานกตัญญูเอาไว้ก็ทำบุญให้ท่าน
ครับผม
อย่าไปทิ้งใบโพให้อ้างว้าง
เสื้อผ้างานวัดพระแท่น
อย่าไปปักโพเปล่า
อย่าไปปล่อยวางให้ อย่าไปปล่อยวางไม่ให้ไร้ค่า
ครับผม
เพราะฉะนั้นอุดหนุนพ่อแม่ด้วยการปักใบโพเงินโพทอง
ใช่ครับผม
เสร็จจากตรงใบโพแล้วทำอะไรต่อครับ
นี่จะมีย้อนกลับมานิดหนึ่งพระอาจารย์ยังมีบุญกองบุญให้ร่วมก็คือถวายข้าวสารอาหารแห้งครับพระอาจารย์
อ๋ออยู่ติดกับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน
ครับผม
ถ้าไม่อยากเดินย้อนกลับ
จะต้องทำบุญตามลำดับไปครับ
หนึ่ง
หนึ่งเลยข้าวสารอาหารแห้ง
สอง
สองไทยธรรมถวายพระ
สาม
สามร่วมกันซื้อที่ดิน
สี่
สี่ร่วมกันบริจาคและเป็นกำลังทรัพย์ในการซื้อโลงศพ
เอาได้ใครจะเอาพวกเขาตา
นะครับ ห้านะครับในบุญบูชากระเบื้องหกบุญเจิมหน้าลงนะหน้าทองมหามงคลมหานิยมนะครับเจ็ดบุญพระป่ารอยฟ้า บุญสูงบุญเด่นบุญเห็นแต่ไกล แปดนะครับบุญปิดทองลูกนิมิตไปเสมา เก้าบุญโพเงินโพทองเขาเรียกว่าหล่อเทียนหลอมใจครับพระอาจารย์
รอทำไมครับ
เพื่อให้ชีวิตนั้นได้สว่างไสวเหมือนกับแสงเปลวเทียน
อ๋อแสงไฟส่องปัญญาแสงชีวิตคือแสงเทียน
ครับผม ครับผม
เอาให้ชีวิตนั้นรุ่งเรือง
ครับ
แล้วโผแล้วบุญใหญ่ๆยาวๆว้าวขึ้นไปบนยอดช่อฟ้านั่นแหละครับ
เขาเรียกว่าบุญพระป่ารอยฟ้าบุญสูงบุญเด่นครับพระอาจารย์
อ๋อ บุญเห็นแต่ไกลใครทำบุญพระป่าลอยฟ้าเอาไว้จะยศได้เคลื่อนเงินเดือนจะได้ขึ้น
ตัวอะไรอ่ะ
ใช่ครับพระอาจารย์
จะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใครทำสิ่งใดก็จะสูงส่ง
ถูกครับ
ใครที่อยากมีลูกมีหลานให้มียศตำแหน่ง
ครับผม
ให้มาทำบุญพระป่าลอยฟ้า
ใช่ครับ
เสร็จจากพระป่าลอยฟ้าแล้วไปทำอะไรต่อครับ
นูนก่อนที่จะเข้าอีกหนึ่งกองบุญเทียนประทีปประจำวันเกิดครับพระอาจารย์
อ๋อลอยเทียน
ครับ
จุดเทียนลอยบูชาแม่พระคงคา
ใช่ครับ
เป็นประทีปบูชาองค์องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ใช่ครับผม
บูชาพระแท่นศิลาอาสน์ด้วยการจุดประทีปลอย
ครับผม
นอกจากประทีปลอยแล้ว
ทีนี้เอาเข้าไปทางด้านในบ้างนะพระอาจารย์พระวิหารทางด้านในเมื่อกี้เรายังค้างอยู่
อ๋อ ก่อนเข้าพระวิหารญาติโยมผู้เป็นผู้หญิง
ใช่ครับ
ถ้าใส่กระโปรงสั้นขาสั้นทำยังไงครับ
ก็มีผ้าให้เปลี่ยนนะครับมีผ้าให้คลุมครับ
อ๋อมีผ้า มีผ้านุ่งใส่ให้คลุม
ครับผม
เพราะว่าบนนี้เป็นบน เป็นวัดที่เป็นพระอารามหลวง
แล้วก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเมืองลับแลเมืองอุตรดิตถ์แห่งนี้ครับพระอาจารย์
ครับเพราะว่าที่นี่เป็นพระแท่น
ครับผม
อันเป็นที่ประทับ
ของพระพุทธเจ้า
กี่พระองค์แล้ว
ตอนนี้เสด็จมาแล้วสี่พระองค์ครับ
หนึ่งครับ
หนึ่งพระพุทธเจ้าที่มีพระนามว่ากกุสันทะ
อาแปลว่าไก่
อ่ะครับผม
องค์ที่สองครับ
องค์ที่สองพระเจ้าที่มีพระนามว่าโกนาคมนะ
เป็นนาค
ครับผม
องค์ที่สาม
องค์ที่สามพุทธเจ้ามีพระนามว่ากัสสปะ
เป็นเต่า
ครับผมแล้วก็องค์ที่สี่ครับพระอาจารย์
เป็นอะไรครับ
มีพระนามว่าโคดม
แสดงว่าเป็นโคมาก่อน
ครับผม
แสดงว่าพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์อดีตชาตินั้นเคยมีความเกี่ยวข้องกับสัตว์เหล่านี้
ครับผม
แล้วก่อนที่
ในพงศาวดารกล่าวไว้ครับพระอาจารย์ประวัติคร่าวๆนะครับ
ว่า
เขาบอกว่าเขามีเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอยู่ห้าสหาย
เอาเป็นมานพเป็นหนุ่ม
ครับผม
เอาเป็นเพื่อนกันห้าบุคคล
ครับ
มาทำอะไรที่พระแท่นนี้
แล้วมาที่พระแท่นศิลาอาสน์ครับแล้วก็ได้พูดคุยกันว่า
ว่าอย่างไร
ถ้าคนใดคนหนึ่งได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
เป็นพระพุทธเจ้า
ครับผมจะต้องกลับมาประทับณพระแท่นศิลาอาสน์แห่งนี้
อ๋อมาประทับนั่งเพื่อ
ครับเพื่อฉลองศรัทธาญาติโยมเพื่อมาโปรดศรัทธาญาติโยมครับพระอาจารย์
อ๋อเพื่อมาโปรดสัตว์ทั้งหลาย
ครับผม
ทั้งที่เป็นท่านหญิงท่านชาย
ครับ
แล้วก็เป็นที่ญาติโยมที่มาวันนี้
ใช่ครับผม
เพื่อให้มารับรังสีบารมีธาตุ
ใช่ครับผม
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์
ครับผม
ญาติโยมสาธุชนท่านใดสนใจ ที่จะเข้าไปกราบนมัสการอธิษฐานต่อพระแท่นอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ก็ขอเชิญเชิญเจริญจงสีขาวนี่ที่ท่านพระอาจารย์
ศิลาหรือพระแท่นศิลาตรงนี้นะครับพระอาจารย์
อ๋อที่บอกไว้ว่าสัญญาไว้ว่าพอสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว
ครับ ครับผมจะกลับมา
จะมาประทับนั่งที่นี่
ครับผม
อ๋อแล้วก็เลยมีอะไรกับต้นพุทราครับ
มีประวัติเล่าว่าเมื่อพระพุทธองค์เสด็จมาแล้วเนี่ยศรัทธาญาติโยมหลั่งไหลนำภัตตาหารมาถวายครับพระอาจารย์
แล้วทำอย่างไรต่อ
พระพุทธเจ้าได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้วพระอานนท์พุทธอุปถากครับพระอาจารย์
ได้ทำไมครับ
ได้นำบาตรของพระพุทธองค์นั้นไปล้างที่ใต้ต้นพุทรา
และอย่างไร
และแขวนบาตรไว้ที่ใต้ต้นพุทราครับ
อ๋อก็แสดงว่าเป็นต้นพุทราแขวนบาตรพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้นพุทรานี้ก็เลยศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับผม
ผลนั้นเมื่อนำมารับประทาน
น่าจะ
ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเด้อก่อนจะเดินทางกลับบ้านไป ก่อนจะจากที่นี่ไปมาเอาของดีของมงคลที่มีหนึ่งเดียวในโลกนะเพราะว่าที่อื่นไม่มีวัดพระแท่นศิลาอาสน์นี้เป็นวัดที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีของดีสามอย่าง หนึ่งพระแท่นศิลาอาสน์นั้นเป็นที่ประทับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองมีต้นพุทราที่พระพุทธเจ้าใช้แขวนบาตรและสามมีศิลาที่พระพุทธเจ้าใช้บ้วนพระโอษฐ์เพราะฉะนั้นแล้วพระญาติโยมสาธุชนที่เป็นลูกหลานคนอุตรดิตถ์จงภาคภูมิใจในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราโดยเฉพาะวัดพระแท่นศิลาอาสน์ที่มีของดีหนึ่งเดียวในโลกถึงสามอย่างก็คือพระแท่นศิลาอาสน์ต้นโพแขวนต้นพุทราแขวนบาตรและศิลาบ้วนพระโอษฐ์ครับ มีอะไรให้ประชาสัมพันธ์ครับ
ตอนนี้มีคุณแม่ปุ๋งครับ นะรอลูกสาวอยู่ลูกสาวที่ชื่อแหม่ม นะตอนนี้แม่ปุ๋งรออยู่ที่ นะหน้าร้านขายปลา สิงห์บุรีทางด้านทางเข้าครับพระอาจารย์ นะแผงขายปลาอยู่ทางทางเข้าที่เข้ามายังวัดพระแท่นศิลาอาสน์นะแม่ปุ๋งรอโยมแหม่มอยู่นะลูกสาวที่ชื่อแหม่มจ้าโยมแม่รออยู่จ้า
แม่ปุ๋มจะรอลูกสาวมาซื้อพุทราแขวนบาตรไปรับประทานหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยม แม่ นะไปรับแม่ด้วย
ครับผม
นะ ก่อนไปรับแม่ก็มาหล่อพระ เรียกว่ารูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูธรรมะพระครูรัตนธรรมโสพล
ครับ รัตนะ ครับผม
ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาจารย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระวินัยสาธร
ครับผม
และนอกนั้นก็ยังมีพุทราแขวนบาตร
ครับ
ที่ทางวัดได้กวนไปเมื่อวาน
ครับผม
ด้วยพิธีอันเคร่งขลังและศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
มีพระคุณทอง
ครับ
แล้วก็ไม้แส้โพเงินโพทอง
ครับผม
หญ้าคานี้ได้
กันเทศมหาชาตินะคะ
ครับผม
ก็ขออนุโมทนาขอเชิญท่านอาจารย์ประชาสัมพันธ์ต่อไปครับ
โยมถวายสังฆทานเชิญได้นะถวายสังฆทานนะ
ครับผม ตกอีกนิดนึงพระอาจารย์
เออ
พุทธากวนเนี่ย ในพิธีมีสาวพรหมจรรย์ด้วยใช่ไหมครับ
อะไรจ้า
ครับ
เราในการเป็นพุทราเป็นอาหารอันมงคล
ถือว่าเป็นพิธีเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
สวายสังฆทานเข้ามาเลยจ้ะสังฆทานเนาะ
นอกจากของดีมวลสารดี
ใส่ตัวเนาะ
ครับ
ยังมีพิธีเด่น
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วพุทราแขวนบาตร
ไม่จุดสังฆทานมารับเลยจ้ะ
รับประทานแค่หนึ่งปีหนึ่งครั้ง
เราไปสังฆทานเนาะ
โอ้
เพราะฉะนั้นใคร
โยมโยมจิตทุกคนถามมาเลยนะ
ไม่ทานในปี ต้องรอพิธีปีหน้า
ปีหน้าสาธุและคงจะยี่สิบบาทส่งท้าย สาธุขอโมทนา
สาธุสาธุ
ได้ขอความอนุเคราะห์และญาติโยมมาคืนที่กองประชาสัมพันธ์กองทุนของวัดพระแท่นศิลาอาสน์ด้วยจ้ะนาเคสก็มีด้านหลังเป็นเคสที่มีรุ่นเด็กสามคนใช่ไหม เด็กผู้ชายสองคนและเด็กผู้หญิงหนึ่งคน
อ่าหลวงพ่อต่อชะตา
นายโยมเนี่ยเอาตาเนี่ยเห็นไหมผม
โตไปแล้วสามสายคืนนะโยมเนาะขอความอนุเคราะห์นะโยมนะนำมาคืนเนาะโยมไม่ใช่ของเรา
ลูกตาเห็นนะเห็นนะโยม เก็บใส่กระเป๋าสตางค์ไว้
เรา นะหลังจากนั้นญาติโยมก็เข้าไปด้านในพระวิหารโยมจะเจอกองบุญที่ชื่อว่านากันเทพมหาชาติเวสสันดรชาดกนะโยมก็ติดกันเทศได้แล้วก็เข้าไปด้านในพระวิหารโยมไปกราบสักการะปิดทองพระแท่นศิลาอาสน์นะแล้วก็ไปปิดทองพระประธาน
พระเสียงไทยนะคะ
นะแล้วก็ โยมนะโทรศัพท์หายโยมใครเก็บได้ช่วยนำมาคืนนะโยมนะหรือรับโทรศัพท์หน่อยก็ได้นะโยมนะ นะจะได้นะร่วมบุญกันมาทำบุญที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์แล้วโยมเนาะ นะนำมาคืนโปรดนำมาคืนด้วยใครที่เก็บได้จ้ะ
เอาเพราะฉะนั้นแล้ว
อภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ท่านที่ ได้รับโทรศัพท์ของ ที่ ไป เรามาทำบุญยิ่งใหญ่บูชาคุณของพระพุทธเจ้า ก็มาสะสมบุญกุศลด้วยการเอาโทรศัพท์มาคืนเจ้าของ
ภาลัง
นะนอกจากโทรศัพท์มาคืนเจ้าของแล้วก็ยังมาร่วมบุญกับทางวัดได้อีกนะท่านที่มา
โยมเอาน้ำมาเทในกระป๋องก็ได้
กันแล้วนะ
ยาสติทันตาเวเก
โยมแม่โยมพ่อเดินเข้ามาทางนี้มาตรงนี้มารับดอกไม้ธูปเเรียนตรง
สุ ตา โย ยานัสสะสหสาธิธรรมชารปริเทเท
กองอำนวยการแห่งนี้ก่อนแต่ถ้าใครอยากเดินไกล ก็มีตรงนู้นหนึ่งจุด
นัก ตุ ละนักตุปฐวิวงตุ
ลูกสาวโบกไม้โบกมือ
นะ ด้านในพระวิหารก็จะมีเนาะโยมถวายสังฆทานนะถวายสังฆทานแล้วก็มีพุทธาแขวนบาตรในตามตำนานนะร่วมบุญกันแล้วก็มียกพระเสี่ยงทายใส่บาตรพระประจำวันปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็มีสวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา